ครับประเทศไทยครับก็ได้ชื่อว่าเป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับและอาชีพเกษตรกรก็ยังเป็นอาชีพที่สำคัญของคนไทย มีคนไทยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ยังประกอบอาชีพเกษตรกร แล้วก็เป็นที่พึ่งให้กับคนอีกหลายสิบล้านคนในประเทศ ถึงแม้ว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ได้มากเท่ากับอุตสาหกรรมอื่น แต่ว่าในภาคเกษตรกรก็ยิ่งมีความสำคัญต่อห่วงโซ่อาหาร ความมั่นคงทางอาหาร และการส่งออกด้วยครับ และในวันนี้เราก็จะพาคุณมาเข้าใจมากขึ้นกับรากฐานหนึ่งที่สำคัญของประเทศไทยนั่นก็คือในภาคเกษตรกรรมนั่นเองครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fact and Future Economics วันนี้อยู่กับผมพัฒนาโรจน์ชื่นศรีวิโรจน์จากหน่วยงาน Business Intelligence Center คือเจริญโภคภัณฑ์ครับ ความสัมพันธ์ระหว่างภาคเกษตรกรรมและเศรษฐกิจนะครับ ผลิตภัณฑ์มวลรวมหรือ จี ดี พี จากภาคเกษตรกรรมนะครับ มีมูลค่ากว่า หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทต่อปี หรือเป็นประมาณ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ครับ ซึ่ง จี ดี พี ในภาคเกษตรกรรมนี้มีการเติบโตเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเองในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ถ้าหากเราเปรียบเทียบเศรษฐกิจในภาคเกษตรกรรมกับภาคเศรษฐกิจอื่นๆนะครับ ถ้าเราแบ่งตามภาคการผลิตในกลุ่มใหญ่ เป็นภาคเกษตรกรรม อุตสาหกรรม และการบริการ ภาคเกษตรกรรมนี้อาจจะดูว่าสร้างมูลค่าได้น้อยนะครับ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบตามอุตสาหกรรมทั้งหมดของประเทศไทยนะครับ ทั้งเศรษฐกิจในภาคเกษตรกรรมนี้นะครับ เป็นภาคเศรษฐกิจที่มีมูลค่าสูง เป็นอันดับ สาม ถึงอันดับ สี่ ของประเทศไทย เป็นรองเพียงแค่ภาคอุตสาหกรรมการผลิตกับภาคการค้าปลีกค้าส่งเพียงเท่านั้นเอง ซึ่งมูลค่าของเศรษฐกิจในภาคการเกษตรนี้ มีมูลค่าใกล้เคียงกันกับภาคการเงิน และการประกันภัยที่มีมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นภาคเศรษฐกิจที่มีความสำคัญมากนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเองก็ยังคงเป็นภาคเศรษฐกิจที่ที่มีการเติบโตค่อนข้างต่ำและยังต้องการการพัฒนาอยู่นะครับสำหรับการค้าอาหารของไทยกับในระดับโลกนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา การส่งออกสินค้าอาหารของไทยมีมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดหกสี่ ล้านล้านบาท ขยายตัวเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งจุดห้าสาม ล้านบาทในปีที่ผ่านมาครับ ซึ่งก็เป็นสถิติการส่งออกที่มีมูลค่าสูงสุดครั้งใหม่ของประเทศไทยนะครับ โดยสินค้าอาหารไทยที่ส่งออกนะครับ ก็เป็นสินค้าเกษตร และสินค้าอุตสาหกรรมการเกษตรครับ ซึ่งประเทศไทยก็เป็นอันดับที่ สิบสอง ในการส่งออกอาหารไปยังตลาดโลกนะครับ โดยที่เราเนี่ยมีส่วนแบ่งการตลาดของอาหารโลกอยู่ที่ สองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นจาก สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีก่อนหน้านี้ครับ และเมื่อเราเจาะลงมาที่การส่งออกสินค้าเกษตรนะครับ มูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรในปีที่ผ่านมาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านล้านบาทนะครับ สินค้าเกษตรที่มีมูลค่าการส่งออกสูงที่สุดใน ห้า อันดับแรกครับ อันดับหนึ่งนะครับก็คือผลิตภัณฑ์ประเภทผลไม้นะครับ เป็นผลไม้สด ผลไม้แช่เย็น แช่แข็ง และผลไม้แห้ง เป็นสัดส่วน ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในอันดับสองครับเป็นการส่งออกข้าวที่สัดส่วน ยี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สามเป็นผลิตภัณฑ์สินค้ายางพารานะครับ สิบเจ็ดจุดสาม สามเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สี่ เป็นผลิตภัณฑ์สินค้าที่เกี่ยวกับไก่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอันดับที่ห้า ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งหากเรารวม ห้า อันดับสินค้าการเกษตรที่มีมูลค่าการส่งออกสูงสุดนี้นะครับ ก็จะเป็นสัดส่วนที่สูงถึงประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกสินค้าเกษตรทั้งหมดครับ ตรงจุดนี้นะครับก็แสดงให้เห็นว่าสินค้าผลไม้ ข้าว ยางพารา ไก่ และมันสำปะหลัง ก็เป็นสินค้าที่มีความสำคัญต่อภาคเศรษฐกิจไทยเป็นอย่างมากนะครับ แต่สินค้าเหล่านี้นะครับก็เป็นเพียงสินค้าโภคภัณฑ์หรือว่าที่เราเรียกว่า commodity ครับ แล้วก็เป็นสินค้าที่มีการแปรรูปในขั้นต้นเท่านั้นเองครับ ดังนั้นในการเพิ่มมูลค่าเนี่ยเพื่อให้เป็นเกษตรมูลค่าสูง เราก็ควรที่จะมีการเร่งส่งเสริม แล้วก็ช่วยผลักดันให้ประเทศไทยนะครับส่งออกสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ได้สินค้าอุตสาหกรรมเกษตร ให้เพิ่มขึ้นเพื่อสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับ และเมื่อเปรียบเทียบกับความสามารถในการสร้างมูลค่าต่อพื้นที่ทั้งหมดของประเทศนะครับ มูลค่าทางเศรษฐกิจ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี จากเศรษฐกิจภาคเกษตรกรรมนี้ครับ ถูกสร้างโดยพื้นที่เกษตรที่เป็นพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านไร่ หรือคิดเป็น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดของประเทศไทย ที่จะเห็นได้จากภาพทางด้านซ้ายมือนะครับ ในพื้นที่สีเหลืองในแผนที่ประเทศไทย ซึ่งภูมิภาคที่มีพื้นที่เกษตรมากที่สุดก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ที่จะเห็นได้จากภาพทางด้านขวามือที่เป็นพื้นที่จังหวัดที่เป็นสีเขียวเข้มนะครับ และเป็นพื้นที่ที่มีสัดส่วนพื้นที่เกษตรต่อพื้นที่จังหวัดในระดับสูงครับ รองลงมานะครับก็คือภาคกลางครับ ซึ่งเป็นภาคที่มีจำนวนผู้ถือครองพื้นที่เกษตรมากที่สุด ซึ่งแนวโน้มของการถือครองพื้นที่นี้นะครับ ก็มีจำนวนผู้ถือครองพื้นที่เนี่ยเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าพื้นที่เฉลี่ยต่อการถือครองต่อรายลดลงครับ และเมื่อเรามาดูที่รายละเอียดในภาคเกษตรกรรมไทยในทศวรรษที่ผ่านมานะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า จำนวนครัวเรือนเกษตรของไทยเนี่ยลดลงไปถึง หนึ่งในสาม หรือว่ากว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาครับ ในส่วนของรายได้เฉลี่ย ถึงแม้ว่า สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยรายได้จะเพิ่มขึ้นมาถึงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อ สิบ ปีก่อนนะครับ แต่เมื่อเรามาคิดการเพิ่มขึ้นเฉลี่ยใน สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเพียง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเอง ซึ่งเราจะเห็นได้จากตารางเปรียบเทียบนะครับว่าอัตราการเพิ่มขึ้นของรายได้ต่อปีนั้นต่ำกว่าการเพิ่มขึ้นของค่าใช้จ่ายและหนี้สิน ที่ถ้าเกิดเรามาดูที่รายจ่ายนะครับจะเพิ่มขึ้นเฉลี่ย สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี และหนี้สินก็เพิ่มขึ้นเฉลี่ย หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งหมายความว่าเกษตรกรก็จะมีรายรับที่เหลือหลังจากการหักค่าใช้จ่ายที่น้อยลง แล้วเกษตรกรก็จะมีกำลังซื้อเพื่อการบริโภคที่น้อยลงด้วยครับ ซึ่งในส่วนนี้เองนะครับก็แสดงให้เห็นว่ากำลังซื้อที่ลดลงก็มีผลกระทบกับความสามารถในการบริโภคภายในประเทศที่ลดลง ของประชากรที่มีรายได้และมีกำลังซื้อกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกันนะครับ และสำหรับอุปสรรคและความท้าทายของภาคเกษตรกรรมไทยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือผลกระทบด้านฤดูกาลและโรคพืชครับ ตั้งแต่ผลผลิตทางการเกษตร ที่มีการกระจุกตัวในช่วงฤดูกาลเดียวกัน ซึ่งก็ทำให้เกิด supply ของผลผลิตปริมาณมาก ที่อาจเกินความต้องการของตลาดครับ และเกษตรกรก็ยังได้รับผลกระทบจากปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง ที่ทำให้ปริมาณผลผลิตนั้นต่ำลงนะครับ แต่พอมาถึงในหน้าฝนที่มีน้ำดี ในบางปีกลับต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมอีก แล้วก็ยังรวมถึงปรากฏการณ์เอลนิโญลานิญาที่มีแนวโน้มว่าจะมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น จากความเปลี่ยนแปลงทางด้านภูมิอากาศหรือว่า climate change นะครับ ส่วนในด้านของการระบาดของโรคพืช ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นตามการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้เกษตรกรเนี่ยอาจต้องใช้สารเคมีเป็นเครื่องมือช่วยในการรักษาผลผลิต ซึ่งสารเคมีนี้นะครับก็ส่งผลกระทบต่อทั้งคุณภาพของผลผลิต และสุขภาพของผู้ใช้สารเคมีด้วยเช่นกันครับ ในด้านถัดมานะครับก็คือความผันผวนของราคาผลผลิตทางการเกษตร ตั้งแต่ราคาผลผลิตที่มีความผันผวน จากผลกระทบของฤดูกาลของผลผลิต ที่ในบางช่วงเนี่ยยิ่งปลูกได้มากแต่กลับรายได้น้อยลงนะครับ และเกษตรกรโดยส่วนใหญ่ก็ต้องปลูกด้วยความคุ้นชินแบบดั้งเดิม โดยที่ไม่มีการวิเคราะห์และการเปลี่ยนแปลงตามความต้องการของตลาด อีกทั้งเกษตรกรนะครับก็ยังขาดอำนาจในการต่อรอง ทั้งกับพ่อค้าคนกลาง และผู้แปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ที่ทำให้ราคาผลผลิตไม่ได้สูงเท่าที่ควรด้วย และในด้านของต้นทุนครับ เกษตรกรก็มีต้นทุนที่สูงขึ้น จากราคาของปัจจัยในการเพาะปลูกที่สูงขึ้นตามกาลเวลา แล้วในบางช่วงหรือบางพื้นที่ก็ยังมีความจำเป็นในการใช้สารเคมีที่มีต้นทุนสูงขึ้นอีก ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าหนี้สินของเกษตรกรโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากการลงทุนในปัจจัยในการเพาะปลูกเป็นส่วนมาก ที่ในบางส่วนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะขายผลผลิตให้มีความคุ้มทุนได้ จึงเกิดเป็นหนี้สินขึ้นมานะครับ ในด้านที่สามนะครับคือการใช้เทคโนโลยีเกษตรหรือว่า agriculture technology นะครับ ซึ่งในภาคเกษตรกรรมไทย โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังเป็นการทำการเกษตรแบบดั้งเดิม โดยที่ไม่ได้มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นเครื่องมือในการช่วยเพิ่มผลผลิตทำให้ปริมาณผลผลิตที่ได้ต่อพื้นที่เนี่ยค่อนข้างต่ำ และก็ทำให้ต้นทุนต่อหน่วยหนึ่งหน่วยผลผลิตเนี่ยค่อนข้างสูง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้สามารถแข่งขันในการส่งออกระดับประเทศได้ค่อนข้างยากนะครับ และยังรวมถึงการควบคุมคุณภาพตามมาตรฐานสากลก็ยังสามารถทำได้ยากด้วยเช่นกัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ ก็ยังเป็นการเก็บข้อมูลแล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งทำให้ไม่สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้สำหรับแนวทางปฏิรูปภาคเกษตรกรรมอย่างยั่งยืนนะครับ จากที่ผมได้หาข้อมูลมานะครับคำแนะนำในการปฏิรูปก็สามารถทำได้ใน สาม ด้านนะครับ ในด้านแรกเลยก็คือ ด้านผังเมืองและชลประทานครับเราก็ต้องมีการบริหารพื้นที่การเกษตร เช่น การบริหารพื้นที่ที่มีน้ำท่วมบ่อยครั้ง ให้เป็นอ่างเก็บน้ำหรือเป็นบึงเกษตร เพื่อเป็นแหล่งกักเก็บน้ำและเพื่อที่จะรักษาพื้นที่เกษตรให้มีความเหมาะสมแก่การเพาะปลูกครับ ซึ่งก็ต้องร่วมกับระบบชลประทานที่ดี โดยเป็นระบบที่มีการบริหารจัดการน้ำสู่พื้นที่เกษตรอย่างทั่วถึง แล้วก็ช่วยเพิ่มความสามารถในการเพาะปลูกนอกฤดูกาลได้ครับ และในอีกด้านหนึ่งนะครับ ในด้านการบริหารพื้นที่การทำโซนนิ่งสินค้าเกษตรอย่างมีหลักการ ต้องมีการวิเคราะห์ทั้งภูมิประเทศที่เหมาะสมกับผลผลิตทางการเกษตร และควรเป็นผลผลิตที่มีความต้องการของตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ และก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพในการทำโซนนิ่งที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเกิดพื้นที่เกษตรเนี่ยอยู่ใกล้กับอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูป หรือเป็นนิคมการเกษตรที่ง่ายต่อการขนส่งด้วยครับ และในด้านต่อมานะครับก็คือการสนับสนุนเทคโนโลยีการเกษตร ก็ควรที่จะสนับสนุนให้มีการวิจัยและการพัฒนาเทคโนโลยีทางการเกษตร ในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ และรวมถึงการเพิ่มการใช้งานในประเทศ ให้มีมากยิ่งขึ้น พร้อมกับการใช้งานจริงของเกษตรกรด้วยครับ ซึ่งการพัฒนาเทคโนโลยีการเกษตรในประเทศเนี่ยก็จะสามารถช่วยลดต้นทุนของเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ช่วยให้เกษตรกรเนี่ยสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีเกษตรได้ง่ายขึ้น และลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากภายนอกด้วย แล้วในเทคโนโลยีต่างๆ ก็จะมีความเหมาะสมกับภาคเกษตรกรรมในประเทศไทย แล้วก็จะสามารถช่วยเพิ่มปริมาณ และคุณภาพของผลผลิตได้มากยิ่งขึ้น ก็จะส่งผลดีต่อการลดต้นทุนต่อหน่วย และการเพิ่มมูลค่าผลผลิตจากคุณภาพผลผลิตทางการเกษตรที่ดียิ่งขึ้นครับ และในด้านสุดท้ายนะครับ ในการเพิ่มมูลค่าผลผลิตครับ ทั้งในด้านคุณภาพ นอกจากที่จะใช้เทคโนโลยีช่วยควบคุมคุณภาพแล้ว เกษตรกรก็ต้องมีการพัฒนาการควบคุมคุณภาพอย่างเป็นระบบตามมาตรฐานสำหรับผลิตภัณฑ์ผลผลิตทางการเกษตรนะครับ และการสร้างมูลค่าเพิ่มจากการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร รวมถึงนวัตกรรมผลผลิตแปรรูปใหม่ๆ ให้ตรงตามความต้องการของตลาดด้วยครับ และการสร้างแบรนด์สินค้าเกษตร เพื่อที่จะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้จากการเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะเป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับจากสากลโลกครับ จากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนะครับ ก็จะพบว่าภาคเกษตรกรรมก็ยังคงเป็นภาคเศรษฐกิจที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจประเทศไทย และก็ยังเป็นภาคเศรษฐกิจที่มีความท้าทาย และยังต้องการการสนับสนุนในหลาย ๆ ด้านจากหลายภาคส่วนนะครับ ทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาสังคม เพื่อที่จะช่วยพัฒนาให้ภาคเกษตรกรรม เป็นภาคเศรษฐกิจที่มีมูลค่าสูง และเป็นกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยต่อไปอย่างยั่งยืนครับ ขอบคุณที่รับฟังเนื้อหาสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง วี อาร์ ซี พี สำหรับสาระและข่าวสารดีๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ